ตาบอดใช่ไหม
ข้างบนข้างบน
Party's over.
ระวังนะครับระวังไฟผม
อีเวนต์ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
เดียเอ้าไอสัตว์สเปกเตอร์
ยื้อมาสุดๆและไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันจับเราได้
อยู่ไหนวะ
ขอขี่ยานหน่อยโอ้โห
เอ็ดอยู่ไหนเนี่ยโอ้อะไรวะ
อ้าวชิบหายกูต้องวิ่งนี่หว่าไอ้สัตว์ ที่กูจะเล่นโดนเลยสัตว์
อยู่นี่ครับอยู่ตรงกลางเกียร์แค่